ไหนๆก็ใกล้จะลงจากตำแหน่งขอนิดนึงค่ะ ได้รับโอกาสเป็นนายกสโมสรปีบริหารท่านกำพล เชียงชัยวงศ์และก็มาปีปัจจุบันท่านผู้ว่าธนากรท่านยืนขึ้นเลยค่ะทั้งสามท่านนะคะ ขออนุญาต ขอเอาเหรียญให้ท่านผู้ว่าทั้งสามเหรียญเลยค่ะ ทำไมนายกตากสินทำไมไม่คล้องเหรียญมาวันนี้มีเหตุและผลประมาณนี้ค่ะเชิญค่ะ อยากให้ผู้ว่าเป็นคนคล้องแล้วก็ถึงจะลงนะคะไม่คล้องไม่ลงค่ะ ผู้ว่าคนแรกที่เป็นนายก ท่านสอนอะไรเยอะมาก ท่านคะก่อนที่จะลง ท่านก็ถือไมค์เสร็จแล้วท่านก็พูดอะไรกับนายกคนนี้ที่มาแบบไม่รู้เรื่อง ท่าน ตอนท่านผู้ว่าเยี่ยม ร้องไห้ให้ท่านผู้ว่าฟัง ท่านพูดอะไรสักนิดหนึ่งก่อนที่หน่องจะลงจากปีบริหารนี้ค่ะ
ครับก็ ท่านไลออนรุ่งทิพย์นะครับก็มาเป็นนายกสโมสรตากสินนะครับ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่าน ทุ่มเท และมีความตั้งใจที่จะทำกิจกรรมบริการต่างๆให้ไลออนนะครับ ปีที่ท่านเป็นนายกปีบริหารผมเนี่ยท่านได้รับรางวัล เขาเรียกว่า ดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ท่านเป็นนายกมา 3 สมัยแล้วนะครับเราก็เห็นผลงานมาตลอดว่าท่านสอบผ่านหรือเปล่า นะ ก็สอบไม่ผ่านแล้วครับ บอกเลย <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งท่านไปเรียนใหม่นะครับ ต้องไปเรียนที่โรงเรียนไลออนที่ชิคาโกนะ ครับก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จ สมความปรารถนาและความตั้งใจของท่านนะครับก็บุญกุศลที่ท่านทำเนี่ยส่งท่านถึงแน่โรงเรียนชิคาโกแน่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านเคยมอบแล้วก็ต้องมอบอีกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผู้ว่า ปีต่อไปนะคะขอเชิญค่ะ
พร้อมเลยนะครับ
ผู้ว่ายืนก่อนนะเชิญ
ค่ะ ดิฉัน ภูมิใจนะคะที่สโมสรตากสินมีนายกรุ่งทิพย์ส่องพรายเป็นผู้นำของสโมสร แล้วก็ทำได้ดีด้วย ท่านมีวิสัยทัศน์ ก้าวไกลในการทำกิจกรรมและการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ดิฉันเชื่อมั่นว่า ท่านได้รับความสนับสนุนจากอดีตนายกหลายท่าน ท่านจึงมีความแข็งแกร่งและมุ่งมั่น ดิฉันก็ขอให้เพื่อนสมาชิกของ สโมสรไลออนตากสิน ช่วยส่งเสริมท่าน ให้ท่านก้าวขึ้นสู่ การเป็นผู้นำที่สูงขึ้นสูงขึ้นของไลออนภาค 310B ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เพื่อนสมาชิกไลออนทุกท่านครับ สโมสรไลออนตากสินนะครับ3 ปีมานี้นะครับ มีการพัฒนาไป แบบไม่มีขีดจำกัดโดยเฉพาะปีบริหารที่ผ่านมาเนี่ยนะ ท่านสังเกตไหมครับที่เรามาตากสินนี่มีอะไรดีๆเยอะครับ มีการปรับปรุงนะครับทุกอย่างนะครับ ท่านเป็นนายกมา3 ปีนะครับต่อไปนี้นะครับ จะไม่มีนายกซ้ำในตากสินเพราะท่านเตรียมไว้ทั้งกลุ่ม1กลุ่ม2ใช่ไหมครับแล้วก็การบริหารงานทั้งหมดซึ่งท่านได้เรียนรู้แล้วก็ตะกี้นี้บรรยากาศนะครับการประชุมเห็นนะ เพชรเม็ดงามในตากสินมีอยู่หลายเม็ด นะ ทั้ง MC ทั้งเลขาทุกอย่างนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ผมมั่นใจครับที่มองหน้าดูนะครับท่านทำได้ ท่านนายกรุ่งทิพย์เป็นตัวอย่าง3 ปีที่ท่านนั่งมานะครับท่านบริหารงานทำให้ชื่อเสียงของตากสิน เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับและการทำกิจกรรมทุกอย่างครบองค์ประกอบทั้งหมดของภาคแล้วก็ของสากลด้วยดังนั้นก็คิดว่าตากสินนะครับคงจะมีผู้นำนะครับเพราะว่าผู้นำที่จะบริหารภาคได้ต้องบริหารสโมสรได้เข้มแข็งนะครับถ้าบริหารสโมสรได้เข้มแข็งแล้วภาคเราไม่ต้องห่วงครับท่านเป็นผู้นำของภาคได้ขอบคุณครับ
เหรียญที่3แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ว่าทั้ง3ท่านนะคะ ขอบคุณท่านผู้ว่า ขอบคุณค่ะ
ท่านนายกรุ่งทิพย์นะคะ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาถึง3 ปีซ้อน แล้วก็ทำได้ดีมาก อันนี้เดี๋ยววันนี้กลุ่มเราซึ่งเป็นกลุ่มคณะกรรมการภาคในปีบริหาร 2563 2564 ขอมอบกำลังใจให้ท่านนิดๆหน่อยๆนะคะ
3 ปีการเป็นนายก 5 ปีการเป็นไลออน
ครับผม
ท่านคะ
ใช่ฮะ6 ปีก็เป็นผู้ว่าเหมือนผมอะ ครับผม แล้วก็ท่าน นายกนะครับว่าที่นายกท่านใหม่ นะครับท่านวิมลนะครับ ก็เข้าร่วมสัมมนาที่ผ่านมานะครับท่านก็กระตือรือร้นมากนะครับและคิดว่าหวังว่าท่านก็จะเป็นผู้นำในองค์กรของเราต่อไปนะครับในปีบริหารหน้าก็ชวนเชิญท่านเข้าอบรมร่วมในเรื่องของพัฒนาผู้นำต่อไปด้วยนะครับครับก็สุดท้ายก็ขอยินดีกับสโมสรตากสินด้วยนะครับที่มีผู้นำที่ดีในการพัฒนาองค์กรต่อไปนะครับขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญท่านผอ.และท่านสโมสรและทักษิณ
ผม ขอขอบคุณสโมสรตากสินนะครับ ที่ มีนายก สโมสร อย่างท่าน รุ่งทิพย์ส่องพายนะครับที่ท่านเสนอแล้วก็ ให้เป็นนายกสโมสรตากสิน3 ปี ท่าน นายกสโมสร รุ่งทิพย์นะครับท่านทำกิจกรรมต่างๆตามนโยบายของไลออนสากล5 อย่างนะครับครบ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งในเด็กเบาหวาน หิวโหยการมองเห็นของสายตาและก็สิ่งแวดล้อม ท่านทำครบหมดเลยนะครับต้องถือว่า ในปี3 ปีที่ผ่านมา ท่านผู้ว่าไอ้ท่านนายก รุ่งทิพย์ส่องพายนะครับมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลจริงๆและท่านก็มีใจที่โอบอ้อมอารีนะครับก็คือ ไปช่วยเหลือโรงเรียนอนุบาลเด็กที่พันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครนะครับไปซ่อมห้องให้เด็กอ่อนนะครับเพื่อเป็นที่ศึกษานะครับแล้วก็ถูกสุขอนามัยของ กรม สาธารณสุขนะครับ และการทำกิจกรรมต่างๆของท่านรุ่งทิพย์นะครับท่านสังเกตไหมครับ ท่านจะทำกิจกรรมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น สร้าง ห้องน้ำนะครับที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร นะครับสร้างห้องน้ำให้กับ ประชาชนนะครับ ในเขตอำเภอมหาชนะชัย เพราะว่าการสร้างห้องน้ำเนี่ยเหมือนกับห้องปลดทุกข์นะครับคนเรามีทุกข์ก็ต้องเข้าห้องน้ำ ประชาชน ในเขตพื้นที่อำเภอมหาชนะชัยก็ได้ใช้ ห้องน้ำของท่านนายกรุ่งทิพย์ส่องพาย นะครับ กรรมต่างๆที่ท่านทำมาที่ผมสังเกตดูจากในไลน์นะครับ ล้วนแต่ทำตามนโยบายของไลออนสากล มาทุกอย่างนะครับ และท่านเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ทำกิจกรรม แบบ ไม่ต้องไปรวมกับสโมสรอื่นนะครับ คือสโมสร ตากสิน ทำด้วยสโมสร ของตัวเอง ท่านเป็นคนที่ มี พูดง่ายๆว่าท่านมีที่จิตใจนะครับ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสมาตลอดในการเป็นไลออนของท่าน เพราะฉะนั้นนะครับ 3 ปีที่ท่านทำมานะครับ ช่างมากมายเหลือเกินนะครับ ท่านสร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรตากสิน ท่านสร้างชื่อเสียงให้กับไลออนสากลภาค 310D และท่านก็ยังสร้างชื่อเสียงให้กับไลออนในประเทศไทย อยากให้ทุกท่านยืนขึ้นครับ ปรบมือให้กับนายกสโมสรท่านนี้จริงๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอเชิญท่าน MC ครับ
ท่านนายกสโมสรท่านไลออนรุ่งทิพย์ส่องพายท่านได้ฉาย Presentation ให้เราพวกเราดูแล้วว่าการทำกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาล้วนเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรตากสินและภาค 310D ของเรานะคะดิฉันก็ต้องขอชื่นชมท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้รวบรวมกำลังแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากมายให้กับภาค 310D ของเราในวันนี้นะคะก็ขอชื่นชมท่านด้วยค่ะ รวมทั้งในวันนี้ได้รับว่าที่นายกสโมสรตากสินท่านไลออนวิมลนะคะ วันนี้ได้เห็นแล้วว่าท่านไลออนวิมลมีความตั้งใจกล่าวในที่ประชุมว่าจะทำกิจกรรมต่างๆสานต่องานของท่านไลออนรุ่งทิพย์ส่องพายเพื่อให้สมาชิกของภาคและ สโมสรตากสินมีสมาชิกเพิ่มขึ้น นะคะดิฉันก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนายกว่าที่นายกนะคะและขอให้สมาชิกทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจและก็ช่วยเหลืองานของท่านด้วยนะคะในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านในสโมสรตากสินนะคะที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับภาค 310D ของเราเป็นอย่างยิ่งขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับท่าน วิมลภาคครับ รับสู่ที่กิจกรรม
ต้องบอกว่าเป็นวันหนึ่งที่ผม ระลึกถึงเมื่อ 30 ปีที่แล้วตากสินก็คือในสภาพเหมือนวันนี้ นะครับ ต้องบอกว่าตากสิน ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับนะฮะ เมื่อกี้ได้เห็น ท่านว่าที่นายกท่านใหม่ท่านวิมล ได้ ให้สัญญาไว้ว่า ท่านจะร่วมทำกิจกรรมแล้วก็ พัฒนา ตากสิน ให้เจริญมากขึ้นนะครับ เทียบเท่ากับ นายกที่จะลงจากตำแหน่ง ในเร็ววันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากนะครับ แล้วก็ขอยินดีกับทั้งสองท่านนะฮะท่านรุ่งทิพย์ด้วยและท่านนิมนต์ด้วยที่ แล้วมาเนี่ยท่านทำกิจกรรมได้เยอะมากครับก็ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะฮะที่มาร่วมงานวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับว่า
ณ บัดนี้นายกไลออนรุ่งทิพย์ส่องพราย เธอเป็นไลออนที่มีความยิ่งใหญ่ของการให้ เธอเป็นนายกที่มีใจเกินร้อย และวันนี้เรามวลสมาชิกคะ
ขออนุญาต ขออนุญาต
ไม่ปรบมือดังๆให้กับไลออนรุ่งทิพย์สักครั้งเหรอคะ ไลออนรุ่งทิพย์ เป็นไลออนที่ดีเด่น เป็นไลออนที่เป็นตัวอย่าง และเป็นไลออนที่มีความทรงคุณค่าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนายกท่านนี้ด้วยนะคะ
กราบเรียนท่านประธานในที่ประชุมนะครับท่านไลออน แล้วก็ท่านผู้ว่ากาชาด
ขออนุญาตนะ ไม่ต้องกราบแล้วนะคะ
ไม่นานๆได้กล่าวคำว่ากราบสักทีก็ดีแล้ว มันเป็นสิริมงคลเขาบอกใครกราบเมียแล้วรวยทุกคนนะครับ จำไว้นะครับสุภาพบุรุษ กราบเมียบ่อยๆแล้วรวยครับ ไปไหนก็สบายครับ ครับ เด็กก็ไม่ว่าไม่บ่นนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
เอาหมายถึงว่า
พี่ทำแบบผมหรือเปล่า
เวลาเรากราบเมียแล้วกลับเดินกลับไปไม่ว่า
ไม่ว่า ผมทำประจำมาพี่
เราว่าคืนนี้แน่นอนเลย
ครับ ก็ ครับสวัสดี ผู้หลักผู้ใหญ่ผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมว่า ภาษา ในเรื่องของการกับไลออน ต้องบอกว่าไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าประชุม บ่อยนักนะครับมีเพียงบางโอกาสที่ได้ไปกับ คุณลุงทิพย์นะครับท่านไลออนลุงทิพย์เพราะฉะนั้น ศัพท์ หรือการเรียกการขานต้องขออภัยนะครับท่านไลออนทุกท่านนะครับขอเป็นว่าสวัสดีนะครับใน สมาชิกไลออนทุกท่านแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วจะบอกว่า ดีใจไหมที่ ท่านไลออนลุงทิพย์ลงจาก ตำแหน่งนายก ไม่ได้ดีใจหรอกครับ ที่จริงท่านเป็นก็ดีแล้วท่านก็มีงานสังคมของท่านไปผมก็ไปของผม ครับ มันก็ดีอย่าง ไม่ใช่ไม่ดีนะครับมันก็ดีอย่างนะครับ แต่ต้องไม่ได้ไปด้วยกัน
โอ้
อันนี้ไม่ได้อัดอ้างพี่ พี่ก็ชมจังเลย ไม่ใช่ครับก็ นะครับการอยู่ในองค์กรต่างๆซึ่ง เราเองสองคนนะก็อยู่ในองค์กรหลายๆองค์กรนะครับในเรื่องของการสาธารณะต่างๆนะครับ ก็อยู่องค์การไหนเนี่ยผมก็เคยบอกกับ คุณลุงทิพย์นะครับว่า ถ้าคุณมีความสุข แล้วคุณมีความสบายใจและคุณสนุกกับมัน ไม่เป็นไรครับ อยู่ไป แต่ถ้าอยู่แล้ว มันไม่สุข แล้วมันเกิดความทุกข์ ออกเลยครับอย่าไปอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เข้ามาอยู่ในไลออนของ ไลออนรุ่งทิพย์ แรกๆแกก็มาบ่นกับผม นะครับ บ่น เพราะว่าการที่เข้าไปอยู่ในองค์กรไหนเนี่ยพอเราเข้าไปอยู่ใหม่ๆเนี่ย มันจะ เหมือนเขาเรียกอะไรฮะ ถ้าเราไปเป็นเขยหรือสะใภ้
อ๋อ
ก็อีกแบบมันอึดอัดนะพี่นะไปอยู่บ้านเขา
รู้สึกพี่รุ่งทิพย์จะจ้องมาทางพี่นะ
ครับ มันก็เลยอึดอัดเพราะฉะนั้นก็เข้าใจก็ให้กำลังใจกันว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ปรับไปเองเพราะว่าคนที่เข้าใจเราก็มีไม่เข้าใจเราก็มีนะครับที่ถูกใจเราก็มีเราไม่ถูกใจเขาก็มีเยอะแยะ นะครับทุกองค์กรมีหมด นะครับก็ หลายปีที่ผ่านมา ก็ได้ไปกับท่านหลายครั้ง ก็มีความรู้สึกว่าในไลออน โดยเฉพาะในภาค 310D ที่เราได้ไปด้วยกันเนี่ย ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะท่าน ผมขออนุญาตนะครับ
สวัสดิ์
ท่านไลออนสวัสดิ์นะครับบางทีอาจจะนึกชื่อท่านไม่ค่อยได้ออกครับ ก็ให้ความกรุณาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไลออน หลายๆท่านในสโมสรไลออนตากสิน ที่ให้การสนับสนุนท่านรุ่งทิพย์แล้วก็ยังมี ผู้หลักผู้ใหญ่ในภาค 310D ที่เป็นไลออนต่างสโมสร ก็ให้การสนับสนุนและเอ็นดู นะครับช่วยกัน บอกกล่าว ช่วยกันในเรื่องของกิจกรรมก็ดีในเรื่องของการ ไปมาก็ดี พบค้าก็ดีนะครับรู้จักทุกท่านก็ดี ก็รู้สึกท่านก็มีความสุขขึ้น ผมเองก็เลยพลอยมีความสุขไปด้วยอย่างที่บอกแหละครับท่านไปมีความสุขผมก็อยู่อย่างมีความสุข ครับ ครับก็อันนี้ก็ต้องบอกว่า ในระยะเวลาที่ท่าน เป็นนายกสโมสร ทุกกิจกรรมทุกเรื่องที่ทำ ท่านก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำ คนเดียวนะครับ แต่ในการทำกิจกรรมบางอย่าง มันก็มีความจำเป็นในเรื่องของการที่จะไปรบกวนคนอื่นเขาบ่อยก็ไม่ดีครับ ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็
ที่ได้ให้โอกาสคนรุ่งทิพย์ได้เข้ามาอยู่ใน ไลออนนะครับ และก็ได้การชี้แนะต่างๆนะครับ สุดท้ายก็คงต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณจากใจจริงแล้วก็ คิดว่ากิจกรรมของไลออน เราสองคนก็คงต้องสนับสนุนต่อไปนะครับ แล้วก็สนับสนุน ท่านวิมล นะครับศรีดีที่จะเป็นนายกคนต่อไปนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่อยู่ในสโมสร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสวัยหรือว่าทุกท่านที่อยู่เนี่ย ขึ้นมาได้หมดแล้วครับ ถ้าเราอยู่กันแบบพี่น้องเราอยู่แบบแข็งแรง ใครก็ได้ขึ้นมา เราก็ทำงานไปด้วยกัน สนับสนุนไปด้วยกัน และโดยเฉพาะ มีผู้ใหญ่แล้วก็มีมวลสมาชิก ที่อยู่ในภาคเขาให้การสนับสนุน นะครับ ช่วยดูแลพวกเรา ผมเชื่อว่าอย่าไปกังวลเป็นนายกก็คือเรา นะครับ เป็นใครก็คือเรานะครับ ทุกท่านมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีมีอะไรเท่ากันนะครับ ขอบคุณครับ
เราน่าจะให้ท่านพูดตั้งนานแล้ว สาระอยู่ตรงนี้เลย พวกเราคงจะชื่นชมท่านนะครับ เพราะว่า ท่านพูดแล้วเหมือนกับมันส่งมาให้ประนีประนอมนะเพราะว่า ทั้งสองท่านนะครับท่านรุ่งทิพย์และล่อทางเอกเนี่ย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลสมทบ ทั้งสองท่านเลยนะครับ ทั้งสองท่านที่มีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาด้วยนะฮะ พวกเรามีผู้พิพากษานะครับ เวลามีอะไรท่านก็อ้างได้นะครับ รู้จักผู้พิพากษา ถูกจับที่สระบุรีบอกว่ารู้จักผู้พิพากษา
ทุกท่านที่เป็นคณะกรรมการในปีนี้และสมาชิกของตากสินได้เสียสละ ทั้งเวลากำลังเงิน กำลังกาย และทุ่มเทให้กับ การเป็นผู้ให้ในปีบริหาร 2564 ถึง 2565 ตลอดมา โดยการทำกิจกรรมตามหลักสากล และก็ตามที่ผู้ว่าการภาค ได้กำหนดไว้ ถึงแม้จะเป็นวาระถึงแม้จะเป็นปีบริหารที่ยากลำบากในช่วงสถานการณ์โควิด ท่านนายกสโมสรแห่งนี้ คือท่านไลออนรุ่งทิพย์ส่องพราย ได้ดำรงตำแหน่งเป็น ประธานฝ่ายรณรงค์ป้องกันการระบาด แพร่ของโรคโควิด -19 ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ท่านก็ได้ทำอย่างเต็มที่ทำกระจายไปทั้งหมดในจังหวัดราชบุรีเพชรบุรี และก็สมุทรสงครามด้วย เกี่ยวกับ Legacy Project หรือว่าผู้ด้อยโอกาสทั้งหลาย ท่านก็ได้กระทำนะครับ ทั้งหมดครบถ้วนสมบูรณ์ หรือจะเรียกได้ว่าเกินกำลังของสโมสร ที่มีอยู่ในภาค 310D ก็ว่าได้นะฮะการกระทำเช่นนี้ สมควรที่จะเป็นผู้นำ ของภาค ต่อไปในอนาคต จากประวัติ ที่ สโมสรตากส
สินมีมายาวนานกว่า 40 ปี ในปีบริหารนี้เป็นที่ปรากฏและเด่นชัด เพราะว่าทีมบริหารคณะกรรมการชุดนี้ได้เสียสละ เพื่อส่วนรวมเพื่อไลออนของเรามาโดยตลอด ตามข้อบังคับ ของธรรมนูญ คณะกรรมการ จะมีเวลาระยะเวลาบริหารตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ของทุกปี จนถึงสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน มีระยะเวลา 1 ปีเท่านั้น เนื่องจากว่าไลออนของเราไม่ต้องการผู้เชี่ยวชาญ ไม่ต้องการผู้ชำนาญการ และ ท่านทั้งหลายที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้ ก็ได้ทำ อย่างดีที่สุดในปีบริหารนี้ ผลงานทั้งหมดเป็นที่ประจักษ์แก่สมาชิกทุกท่าน ขอบคุณมากครับ เป็นการลงทั้งสามปีบริหารเลยนะครับเพราะท้องเหรียญอยู่3อัน ครับขอบคุณครับ
ครับในลำดับต่อไปนะครับขอกราบขอบพระคุณท่าน ประธานผู้ประกอบพิธีประกาศสิ้นสุดคณะกรรมการบริหารปี 2564 ถึง 65 นะครับ ท่าน
สโมสรเราก่อตั้งขึ้นมาอย่างน้อยรักษาไว้50 ปีเป็นอย่างน้อย แต่ตอนนี้รักษามาแล้ว40 ปีนะครับ คิดว่า ส่วนตัวผมก็บอกกับท่านนายกรุ่งทิพย์ไว้ว่าขออยู่สัก100 ปี ให้ได้100 ปี ทางสโมสรเราก็เตรียมเงินไว้ตอนนี้เรายังมีเงินทุนใช้ได้อีก20 กว่าปีนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าสโมสรตากสินที่เราก่อตั้งรุ่นก่อตั้งไว้ว่ามองถึงอนาคตว่าเรามองถึง แต่ละสโมสรเนี่ยมีปัญหาแล้วก็โดดไป เราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นว่าอย่างน้อย สมาชิกเหลือสัก20 ท่าน เรามีเงินใช้50 ปี 50 ปีใช้มาแล้วยังมีเงินเหลืออยู่อีก ตอนนี้เหลืออยู่อีก2 ล้านกว่าบาท ยังใช้ได้อีก20 กว่าปี นะครับไม่ต้องห่วงที่จะเป็นนายกสโมสรตากสินอย่างน้อยผู้ที่มีความ รับใช้แล้วเราทางสโมสร ก็เตรียมเงินไว้ให้ ปีละแสนให้จ่ายค่าสมาชิกได้ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีสมาชิกจะจ่ายเรามีสมาชิกเงินกองทุนให้จ่ายได้อีก20 กว่าปี ต่อไปก็รวมแล้วก็เท่าไหร่60 กว่าปีแล้วใช่ไหมก็เหลืออีก20-30 ปีก็ช่วยกันรักษาต่อไปตอนนั้นผมก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับขอบคุณครับท่านนายกครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
วันนั้นผมจำได้ว่าผมลืมแนะนำว่าเราควรจะทักทายยังไง ดังนั้นไม่ทราบว่าในนี้มีนายกท่านใหม่ ปีบริหารหน้ามีไหมครับในนี้มีไหมครับ เรียนเชิญผู้นำของเรานะครับโปสโตประธานได้ กล่าว